แล้วก็มีในลักษณะที่ว่ามีประชาชนเขาออกมาร้องเรียนไหมคะว่าพื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยนะคะเครื่องระบบสาธารณูปโภคเนี่ยยังเข้าไม่ถึงเลย ตรงนี้เนี่ยเขาใช้วิธีการ สัญจรเคลื่อนที่ไปของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยมีการแจ้งตรงนั้นเลยไหมคะ
ครับ ก็มีครับคืออย่างนี้ครับอย่างที่ของเราเนี่ยที่ ในการเสนอปัญหาเนี่ยคืออย่างที่ผมได้นำเรียนมันไม่ใช่ว่าเสนอปัญหาในทางเดียวคือในที่ประชุม
ค่ะ อืม
คือเราก็ยังมีตู้โปร่งใส
อ๋อมีตู้โปร่งใสด้วย
คือตู้โปร่งใสก็เหมือนว่าตู้เหมือนคล้ายๆตู้แดงตำรวจนะฮะถึงเวลามาบางคนที่เข้าไปประชุมเขาอาจจะไม่กล้าพูดนะฮะไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงความคิดเห็นในตรงนั้น
<laughs> ค่ะ
แล้วก็มีตู้โปร่งใสแล้วก็
ก็ใครมีปัญหาอะไรหย่อนลงไปเลย
ใช่ใช่ครับแล้วก็ เราก็จะได้นำปัญหามาแล้วก็มาเปิดในที่ประชุม
อืม
ประชาคมสัญจรแล้วก็เราจะได้ตอบคำถามพี่น้องประชาชนในตรงนั้นได้ด้วยครับตรงนั้น
ค่ะ อ๋อตอบคำถามเดี๋ยวนั้นได้เลยนะคะว่าท่านนายกก็ลงพื้นที่ทุกครั้งด้วย
ได้ครับ ลงพื้นที่ทุกครั้งครับร่วมประชุมทุกครั้ง
โอ้ยน่ารักมาก โอ้น่ารักมากนะคะอันนี้ไม่ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่รักได้ยังไงนะคะถ้าเกิดว่าเขาออกมาแสดงความคิดเห็นกันแบบนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่ถือว่าเป็นอุปสรรคในการดำเนินงานตอนนี้มีอะไรไหมคะ
ครับ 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 อย่างอุปสรรคเขาก็เราก็ยังติดเรื่องของงบประมาณนะครับเหมือนที่ผมได้นำเรียนตอนนั้นว่าบางสิ่งบางสั่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยระบบสาธารณูปโภคของเราเนี่ยยังเข้าไม่ทั่วถึง
ค่ะ
แล้วก็มันมีงบประมาณที่จำกัดในส่วนของทางเทศบาลด้วยนะฮะในส่วนนี้ถือว่า ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญของเราด้วยนะในส่วนของเรื่องงบประมาณในตรงนี้ครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดพูดถึงว่าปัญหาของเรื่องงบประมาณที่มีการแจ้งไปกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยเขาเข้าใจไหมคะ
ครับ คืออย่างนี้ครับคือ แต่ก่อนเนี่ยพี่น้องประชาชนไม่เข้าใจนะฮะไม่เข้าใจว่า
อืม
คืออย่างผมเนี่ยเข้ามาใหม่แล้วก็ทางพี่น้องประชาชนได้ตั้งความหวังกับผมไว้สูงมาก
ค่ะ
สูงมากแล้วบางทีบางสิ่งบางอย่างพี่น้องประชาชน ยังไม่เข้าใจว่าระบบระเบียบราชการใช่ไหมว่าต้องมีวิธีการดำเนินการขั้นตอนยังไงยังไงใช่
ค่ะเป็นขั้นเป็นตอนยังไง
อย่างที่ได้ผมได้หาเสียงไว้แต่แรกว่าอย่างมันก็เหมือนทั่วไปครับน้ำไหลไฟสว่าง
ค่ะ ค่ะ
บางทีอย่างพี่น้องประชาชนไม่เข้าใจก็ว่าเออไหนไหนบอกจะทำใน
ไหนบอกว่าจะทำแบบนั้นตามที่หาเสียงไว้
ทำทันที ใช่แต่ทีนี้ผมก็ได้พยายามอธิบายทุกๆสิ่งทุกอย่างว่าเราทำแต่เราทำตามระเบียบขั้นตอนของทางราชการซึ่งเราก็บอกว่าบางทีเงินเรามีแต่เราไม่สามารถทำได้ทันทีเพราะว่ามันมีระเบียบราชการที่เขาต้องได้ดำเนิน
<laughs> ค่ะ
ตามขั้นตอนอยู่ในตรงนี้นะครับ
ค่ะเพราะว่ามันเป็นแบบนี้เนี่ยเป็นเรียกว่า เป็นระบบแบบนี้มานานมากแล้วนะเพียงแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีกว่าแต่ก่อนนิดนึงคือว่ารวดเร็วมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
นะคะ
ครับ
อย่างอุทกภัยเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ทางพื้นที่ได้รับผลกระทบไหมคะ
อย่างนี้ฮะอย่างอุทกภัยที่ผ่านมาทางพื้นที่ไม่ได้รับผลกระทบนะครับแต่ทีนี้ทางเทศบาลตำบลเวียงมะคำของผมเนี่ยก็ได้มีการประสานงานขอความร่วมมือนะฮะ บริจาคสิ่งของทั้ง สิ่งของต่างๆแล้วก็ทั้งเงินนะครับ
ค่ะ
ไปช่วยสนับสนุนพี่น้องที่เขาประสบอุทกภัยใช่ครับอันนี้ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากพี่น้องนะครับในส่วนนี้ครับ
ได้รับความเดือดร้อนอยู่ ค่ะอันนี้ ใน ในช่วงที่เกิดอุทกภัยต่างๆเนี่ยนะคะในพื้นที่ตำบลเวียงพังคำเนี่ยมีการดูแลพื้นที่ยังไงคะว่าถ้าเกิดอุทกภัยอย่างเช่นน้ำท่วมเนี่ยไม่ให้เข้าถึงในพื้นที่ที่ท่านดูแลอยู่มีอะไรป้องกันเป็นพิเศษไหมคะเพราะว่าพื้นที่อื่นเนี่ยบางทีเขาโดนได้รับผลกระทบจากพวกภัยเหล่านี้กันเยอะเหมือนกัน
ครับ ครับ คืออย่างนี้ครับในส่วนของพื้นที่ผมนะ คือผมจะมีจุดระวังป้องกันคือในส่วนของอปพร
ค่ะ
ซึ่งมีทุกหมู่บ้านซึ่งทางอปพรของเราก็ได้รับรางวัลนะฮะอันนี้ต้อง
อ๋อได้รับรางวัลด้วย
ใช่ครับคือจะมีจุดทุกหมู่บ้านจะมีสมาชิกอปพรที่ได้เสียสละมาจัดตั้งเวรยามนะฮะแล้วก็มีวิทยุสื่อสารแล้วก็ถ้ามีเกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไฟไหม้เนี่ยคือสามารถไปทำงานได้ทันทีครับตรงนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะดูลักษณะแล้วนะคะคุณผู้ชมคะดูแล้วเนี่ยการดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลเวียงพังคำเนี่ยเหมือนอยู่กันเป็นครอบครัว
ใช่ครับใช่
นะเหมือนรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนลุงเหมือนป้าเหมือนอาเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยทำให้โอ้อย่างเช่นท่านนายกเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดูแลเนี่ยเข้าไปดูในพื้นที่ก็เหมือนแบบเป็นพี่น้องเป็นคนในครอบครัวเลยนะดูลักษณะแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ก็คือ ก็เหมือนที่ผมได้บอกครับว่าถ้าอย่างชาวบ้านมีจิตสำนึกว่าเป็นครอบครัวนะครับเป็นบ้านเดียวกันเนี่ยคือทุกคน
<laughs> ค่ะ เขาจะรัก
ใช่เขาจะรักและเขาก็ให้ความร่วมมือกับเราเป็นอย่างดีในตรงนี้ด้วยครับ
ค่ะแล้วรางวัลที่พูดถึงเนี่ยนะท่านนายกคะคือมีรางวัลพระปกเกล้ารางวัลหนึ่งรางวัลอปพรรางวัลหนึ่ง
ครับผม ครับ
แล้วก็มีรางวัลในส่วนอื่นไหมคะเกี่ยวกับพื้นที่ที่ท่านดูแลอยู่ณตอนนี้
ก็อย่างรางวัลก็มีหลายรางวัลนะครับที่เราได้รับมานะครับซึ่งทั้งรางวัลพระปกเกล้าทองคำอะไรนะฮะรางวัลพระปกเกล้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อ่า
เห็นบอกว่าได้รับเยอะแยะเลย <laughs> นะคะ
ใช่ครับก็มีอย่างรางวัลพระปกเกล้า รางวัลพระปกเกล้าซึ่งได้รับเรื่องความโปร่งใสแล้วก็การมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
ศูนย์อพรดีเด่น ระดับ แล้วก็ได้รับรางวัลของที่สำคัญนะฮะเราได้รับรางวัลของปปชด้วยนะฮะ
อะไรนะคะ
ปปชฮะ
ปปช
ใช่ครับ
ประชาชนหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ ป้องกันและปราบปราม
ป้องกันและปราบ อืม
ทุจริตแห่งชาตินะครับในตรงนี้ซึ่งเราได้รับรางวัลด้วยครับตรงนี้ครับผม
ค่ะโอ้อันนี้ก็ได้ด้วย ค่ะอันนี้ คือมีที่มาที่ไปของรางวัลยังไงบ้างก็คือว่าได้รับยังไงทำไมอะ
ก็อย่างที่ได้นำเรียนว่า อย่างปปชก็เหมือนกันว่าเราก็ได้รับเชิญให้เข้าร่วมประกวดซึ่งเขาก็ได้คัดเลือกจากว่ามีเรื่องร้องเรียนการทุจริตไหม มีประวัติเรื่องการเรียกรับอะไรไหมอะไรซึ่งเทศบาลของตำบลของเราเนี่ยคือไม่มีเรื่องอย่างนี้
การ อ๋อ
แล้วก็เราก็ได้ส่งเข้าประกวด เราก็ได้รับรางวัลของปปชด้วยในปีที่ผ่านมานะครับผม
ค่ะรางวัลเหล่านี้ก็เหมือนกันจะต้องมีการดูแลมีการบูรณาการอย่างต่อเนื่องในทุกๆเดือนทุกๆวันเลยก็ว่าได้ไปจนถึงณช่วงเวลาที่เขาจะมีการประกาศรางวัลอีกรอบหนึ่งนะคะมีวิธีในการบอกคนในพื้นที่ยังไงเพราะว่าคนในพื้นที่ไม่ได้มีแค่คนสองคนเพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันในการที่จะควบคุมให้คนเหล่านี้เนี่ยเขามามีความคิดเห็นที่ตรงกันแล้วเขาก็รักในพื้นที่ของตนเอง
ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ใช่ครับก็อย่างที่ผมได้นำเรียนนะว่าอย่างของทางเทศบาลตำบลเวียงคำของผมเนี่ยนะฮะมีสื่อหลายสิ่งหลายอย่างนะทั้ง แผ่นพับประชาสัมพันธ์สื่อวิทยุนะฮะการประชุมเนี่ย
ค่ะ
การที่เราก็จะมีทางวิทยุของเราเนี่ยเราก็จะมีการสื่อสารให้ทางพี่น้องประชาชนได้รับทราบแล้วก็ให้มีความรู้สึกรักในบ้านเกิดนะฮะเหมือนแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมในการ
ค่ะ
ช่วยในตรงนี้ด้วยในตรงนี้ครับ
ค่ะก็สามารถที่จะรักษารางวัลนี้นะคะอยู่มาได้นานเหมือนกันอย่างรางวัลที่ท่านนายกพูดถึง
ครับ ครับ
4 ปีไม่น้อยนะคะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ก็คือว่ามีการคัดเลือกปีต่อปีหรือเปล่าคะ
ใช่ครับปีต่อปีครับผมครับ
ได้มา 4 ปี
ใช่ครับ
นะคะก็เรียกว่าปีหน้ามีแนวโน้ม
ก็อย่างปีนี้คือผมก็คงยังไม่ส่งประกวดนะครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วงระหว่างคาบเกี่ยวของการเลือกตั้งผู้บริหารแล้วก็ทางสมาชิกสภา
อืม ค่ะ
คือตอนนี้ก็เลยว่า ขอเว้นสักปีหนึ่งก่อนแล้วก็เพื่อที่จะได้ไปคุยกับทาง พนักงานว่าเราจะทำ คิดค้นสิ่งใหม่ๆฮะเหมือนนวัตกรรมใหม่ๆที่จะส่งเข้าประกวดว่าเราจะดำเนินการในเรื่องอะไรเรื่องอะไรต่อไปครับในตรงนี้
อืม ค่ะ อ๋อคือหลักการนะคะของทางท่านนายกเทศมนตรีก็คือว่าพักไว้ก่อนปีหนึ่งนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่เพื่อที่จะคิดค้นนะครับไม่เพื่อที่จะว่าเราจะทำอะไรในปีต่อไป
อ๋อ ค่ะ
คือเราก็
มีการพัฒนามากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ถูกต้องคือเราต้องทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมฮะคือเราก็พยายามคิดค้นสิ่งใหม่ๆในตรงนี้เนี่ยปีนี้ก็เลยขอพักก่อน
ขอพักไว้ก่อนนะคะซึ่งยังไงก็ตามแต่เนี่ยนะคะก็หน่วยงานของท่านนายกเทศมนตรีเนี่ยก็ได้มีการบูรณาการมีการรักษาเกี่ยวกับเรื่องของรางวัลต่างๆนะคะแล้วก็ดูแลรักษาในพื้นที่แล้วก็เน้นย้ำในเรื่องของนโยบายที่ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้มีการกล่าวเตือนแล้วก็บอกกับพี่น้องประชาชนกันเป็นประจำเลยก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยาเสพติดนะคะอาวุธสงครามต่างๆหรือแม้แต่การเล่นการพนัน
ครับ ครับ ครับ
ในพื้นที่เนี่ยถึงแม้ว่ามีการบูรณาการอย่างต่อเนื่องบางทีมันมีอยู่แล้วนะท่านนายกอย่างนี้เนี่ยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐอื่นๆอีกไหมคะ
ครับผม คืออย่างนี้ครับในส่วนของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะฮะทั้งคืออย่างเทศบาลของเราเนี่ยได้มีศูนย์บริการประชาชนนะฮะที่ทางเทศบาลใช้งบของเทศบาลเนี่ยจัดสร้างศูนย์ตรงนี้ให้ทางกับทางเจ้าที่ตำรวจ
ค่ะ
เพื่อเป็นการตรวจตราและป้องกันนะฮะในส่วนของพื้นที่ตำบลเราแล้วก็จะมีการออกตรวจออกตรวจกันทุกอาทิตย์นะครับในส่วนนี้ออกตรวจตราเหมือนว่าตั้งด่านเนี่ยฮะตั้งด่านตรวจอะไรได้ทั่วไปครับ
ค่ะ ค่ะแล้ว พี่น้องประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่ทำอาชีพอะไรอะคะ
ส่วนมากก็เป็นรับจ้างนะครับรับจ้างแล้วก็ค้าขายส่วนมากนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วพืชผลทางการเกษตร
ในเขตพื้นที่ของผมเนี่ยส่วนมากทางการเกษตรเนี่ย ส่วนมากจะเป็นพวกลิ้นจี่นะครับพวกลิ้นจี่พวกลำไยอะไรทำนองนี้ครับ
ตอนนี้หน้าอะไรคะท่านนายก
ตอนนี้ยังครับตอนนี้จะมีสตรอเบอรี่
ยัง อ๋อสตรอเบอรี่เพราะหลายคนเนี่ยเขาก็
สตรอเบอรี่ครับผม
ชวนไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวที่เชียงรายเหมือนกันเพราะว่าที่เชียงรายเนี่ยเขามีที่ท่องเที่ยวเยอะ
ครับ ครับ ใช่ครับผม
นะคะตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าในพื้นที่ถึงแม้ว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยจะค่อนข้างร้อนแต่ว่าที่นู่นอากาศสบาย
ครับ อากาศสบายครับผม
พื้นที่มีที่ท่องเที่ยวเยอะไหมคะอย่างเช่น
ก็ในส่วนพื้นที่ของผมครับอย่างที่ผมได้นำเรียนนำเสนอนิดหนึ่งนะครับในส่วน
ค่ะ
พื้นที่ผมที่นำเรียนตอนแรกว่า ผมมีพื้นที่ของ ชาวเขาเผ่าอาขาอยู่
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีประเพณีของชาวเขาเผ่าอาขานะครับที่อยู่บนดอยเนี่ยคือประเพณีโลชิงช้า
อ๋อเคยได้ยินค่ะ
ประเพณีโลชิงช้าซึ่งผมได้คุยกับทางผู้นำชุมชนนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ผู้นำชุมชนแล้วก็ทาง หมู่บ้านซึ่งจะดำเนินการโครงการนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับเรื่องประเพณีโลชิงช้าของ
อืม
เผ่าอาขาของเรา
ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยประเพณีนี้ก็ทำอยู่หรือเปล่าคะ
ทำอยู่ครับทำอยู่
ทำอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาให้ดูเด่นขึ้นในพื้นที่อ๋อ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องฮะ
ก็